สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ Sara D วิถีเกษตรกับศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง ภูมิใจนำเสนอ
กิมจู ฝรั่งในดินเปรี้ยวจัด ฝรั่งกิมจู ผลดก รายได้ดี จากตอนที่แล้วนะคะ เราได้ทราบแล้วว่าฝรั่งกิมจูเจริญเติบโตได้ในดินทุกสภาพ มีความทนทานต่อสภาพดินเปรี้ยวจัดได้ดี ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง ได้ศึกษาการปลูกฝรั่งในพื้นที่ดินเปรี้ยวจัด และรวบรวมข้อมูลวิธีการปรับปรุงดิน การปลูก การดูแลรักษา รวมถึงการป้องกันกำจัดโรคและแมลง ทั้งนี้ได้ให้ความรู้แก่เกษตรกรที่มีความสนใจนำองค์ความรู้ไปใช้ประโยชน์ และประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของตนเองต่อไป วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาที่บ้าน นายพินิจเกื้อช่วย หมู่ที่สอง บ้านโคกอิฐโคกใน ตำบลพร่อน อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส ซึ่งเป็นเกษตรกรที่นำองค์ความรู้จากการอบรมมาปรับใช้ในพื้นที่ของตนเองอย่างเหมาะสม
สวัสดีครับ เดิมทีพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ดินเปรี้ยว ซึ่งเมื่อปี หกสิบ นะครับ ได้เข้าร่วมโครงการกับศูนย์ศึกษาการพัฒนา พิกุลทองนะครับ ซึ่งได้มาขุดยกร่องให้ และก็ มอบปัจจัยการผลิตให้ พวกหินปูนฝุ่นปุ๋ย โดลงไม้นะครับ ใช้ในการ ปรับปรุงดินเปรี้ยวนะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นดินเปรี้ยวจัด ซึ่งไม่สามารถ ปลูก พืชได้นะครับ ผมเองก็ได้เข้าไป ร่วม ฝึกฝึกอบรมนะครับ ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองนะครับ แล้วก็กลับมาก็ได้มา ตัดสินใจนะครับ ปลูกฝรั่งพันธุ์กิมจูนะครับ จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้นนะครับ หลังจากปลูกไปแล้วนะครับ ก็มีการดูแลรักษานะครับ มีการให้ให้ปุ๋ย มีการตัดแต่งกิ่ง มีการป้องกันกำจัด โรคพืชนะครับ กำจัดแมลง ศัตรูพืชนะครับ เมื่อ ฝรั่ง ติดผลนะครับ ก็เริ่ม ตัดแต่งผลนะครับ ผลที่จะตัดแต่งได้ก็ ขนาดเท่าประมาณเท่านิ้วโป้งนะครับ ก็เริ่ม ตัดแต่งผลแล้วก็ ใช้ถุงพลาสติกนะครับห่อ ผล นะครับ หลังจากที่ห่อผลแล้วนะครับ ก็ มีการจัดการเรื่องปุ๋ยนะครับ ได้ ใช้ใช้ปุ๋ยสูตร สิบ สาม สาม ยี่สิบเอ็ด นะครับ ร่วมกับปุ๋ยคอกนะครับ แล้วก็ ภายหลังจาก ห่อใช้เวลาประมาณ สอง เดือนนะครับ ก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะครับ เก็บเกี่ยว สัปดาห์ละครั้งนะครับ ราคาราคาจำหน่ายกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งจำหน่าย ให้กับใน ชุมชนนะครับ หรือ หมู่บ้านใกล้เคียงนะครับ รายได้จาก ตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะนำมาจุนเจือ ครอบครัวได้นะครับ
การปลูกฝรั่งกิมจู ในพื้นที่บ้านโคกอิฐโคกใน ตำบลพร่อน อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส เป็นตัวอย่างในการนำองค์ความรู้มาปรับใช้ให้เหมาะสมกับพื้นที่ของตนเอง ทำให้ได้ฝรั่งที่มีน้ำหนักดี สวย ลูกใหญ่ เป็นที่ต้องการของตลาด หากมีข้อสงสัย สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ โทร ศูนย์ เจ็ด สาม หก สาม หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม หรือ เฟซบุ๊ก ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ
หลังจบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ให้กับพวกเราด้วยนะครับ